หน่วยข่าวกรองทางทหารยูเครนภายใต้การนำของบูดานอฟได้พัฒนาเป็นมอสซาดและเป็นหนึ่งในหน่วยข่าวกรองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกกลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังปฏิบัติการที่กล้าหาญที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่การกำจัดอาชญากรสงครามในรัสเซียถึงกลางกรุงมอสโกไปจนถึงการก่อวินาศกรรมในแอฟริกาและซีเรียรวมถึงเหตุการณ์สุดระห่ำถล่มห้าสนามบินทางยุทธศาสตร์รัสเซีย หน่วยข่าวกรองหลักกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งอย่างกล้าหาญในสามทวีปทำในสิ่งที่หน่วยข่าวกรองตะวันตกไม่กล้าทำยูเครนผลิต ATACMS ใช้เองศัตรูตัวร้ายISKANDERภัยคุกคามใหม่สงครามแนวหน้า สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับรัสเซียยูเครนพักรบกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเพื่อสำรวจความเสียหายและก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ยุทธวิธีนะครับในการโจมตีตอบโต้กันไปมาซึ่งยาวนานมากกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับความรุนแรงและเหตุการณ์ต่างๆที่มันเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับหลังจากที่ปูตินเปลี่ยนไปเมื่อสีเจิ้นผิงผู้นำจีนนี่แหละครับมาร่วมฉลองวันชาติของรัสเซียปูตินลดระดับการเจรจาสันติภาพลงและกันอเมริกาและทีมงานของทรัมป์ออกไป จัดทีมงานแถวสองในการเจรจาพบกันโดยตรงกับทีมเจรจาของยูเครนด้วยเงื่อนไขสุดโต่งสูงสุดแบบเดิมเพิ่มเติมคือการขู่ซ้ำขณะที่ทรัมป์นี่แหละครับก็กดดันหนัก แถมขู่ซ้ำเรื่องการขึ้นภาษีแต่ดูเหมือนปูตินไม่สนใจนี่นะครับความรุนแรงในการโจมตีของยูเครนมันเพิ่มขึ้นเมื่อปูตินยืนยันไม่ยุติการหยุดยิง สามสิบ วันพร้อมสัญญาณการถอยออกของทรัมป์นี่แหละครับหลังการพูดคุยกว่า สอง ชั่วโมงที่ทรัมป์พยายามเกลี้ยกล่อมปูตินแต่ไม่ไม่ประสบผลสำเร็จการโจมตีตอบโต้ของยูเครนจึงเริ่มเข้มข้นมากขึ้นอย่างมากหลังจากยูเครนหยุดการใช้โดรนโจมตีในด้านลึกของรัสเซียและก็โจมตีในเรื่องของคลังน้ำมันโครงสร้างพลังงานน้ำมันตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม จนสุดท้ายเลยครับเหตุการณ์มันเริ่มเกิดขึ้นที่ถือว่าเป็นจุดพีคของเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์วันที่หนึ่งมิถุนายนนี่แหละครับด้วยประสิทธิภาพและความสามารถของหน่วยงานข่าวกรองของยูเครนหรือว่า จี ยู อาร์ นี่แหละครับภายใต้การนำของบูดานอฟมันก็เลยทำให้ได้เห็นพัฒนาการ กลายเป็นหน่วยมอสซาดของยูเครนและเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ทรงอิทธิพลของงานข่าวกรองที่สุดในโลกในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับ กลายเป็นว่าหน่วยข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับมันอยู่เบื้องหลังปฏิบัติการที่กล้าหาญที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่การกำจัดอาชญากรสงครามในรัสเซียถึงกลางกรุงมอสโกไปจนถึงการก่อวินาศกรรมในแอฟริกาและซีเรีย หน่วยข่าวกรองหลักหรือว่า จี ยู อาร์ นี่แหละครับกำลังก้าวข้ามเส้นแบ่งอย่างกล้าหาญในสามทวีปทำในสิ่งที่หน่วยข่าวกรองตะวันตกไม่กล้าทำในขณะที่พันธมิตรกำลังถกเถียงกันถึงความเสี่ยงของการยกระดับความรุนแรง หน่วยข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับกำลังดำเนินการกำหนดมาตรฐานทองคำใหม่สำหรับการทำงานด้านข่าวกรองที่เคยถูกกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของมอสซาดของอิสราเอล แต่แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของยูเครนล้วนๆซึ่งอาจได้รับแรงบันดาลใจจากหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลนี่แหละครับรวมถึง เอ็ม ไอ ซิก จากอังกฤษอีกด้วย ท่านผู้ฟังครับปฏิบัติการหน่วยข่าวกรองสุดบ้าระห่ำตัวอย่างของปฏิบัติการนี่แหละครับก็ได้แก่การส่งมอบแว่นตา เอ พี วี นี่แหละครับที่บรรจุวัตถุระเบิดให้กับหน่วยของรัสเซียเหมือนกับระเบิดเพจเจอร์ของอิสราเอลที่กลุ่มส่งให้กลุ่มฮิซบอลเลาะห์นี่แหละครับภายใต้หน้ากากของความช่วยเหลือโดยสมัครใจ ซึ่งรวมถึงเหตุการณ์ที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนนี่แหละครับได้ทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของรัสเซียกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับจะไม่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้อีกต่อไปในการโจมตีครั้งเดียวที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาปฏิบัติการดังกล่าวนี่แหละครับไม่เพียงแต่เพิ่มขวัญกำลังใจให้กับยูเครนเท่านั้นแต่ยังเปิดเผยจุดอ่อนของระบบรักษาความปลอดภัยของรัสเซียอีกด้วยการกระทำดังกล่าวนั้นมันไปบั่นทอนความเชื่อมั่น ต่อตัวผู้นำของรัสเซียและแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของรัสเซียต่อพันธมิตรตะวันตกว่ามีมากเพียงใดผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่ากิจกรรมของ จี ยู อาร์ นี่เลยครับได้ขจัดความกลัวที่มีมายาวนานของตะวันตกเกี่ยวกับการทวีความรุนแรงในระดับใหญ่ที่มันเพิ่มมากขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการโจมตีดินแดนของรัสเซียอเมริกากลัวว่าการโจมตีแบบบ้าระห่ำของยูเครนนี่แหละครับมันจะทำให้สถานการณ์สงครามมันบานปลาย ท่านผู้ฟังครับการโจมตีฐานทัพทางยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ห้าแห่งของรัสเซียนี่นะครับพร้อมกับทำลายเครื่องบินรบของรัสเซียจำนวนมากซึ่งทางยูเครนอ้างว่าเสียหายมากกว่า สี่สิบ ลำนั้นมันจะเป็นการเปลี่ยนบริบทของความขัดแย้งโดยสิ้นเชิงความอยู่รอดของรัสเซียตอนนี้มันตกอยู่ในภาวะอันตรายขั้นขีดสุดเพราะว่าขานิวเคลียร์ขาหนึ่งมันสั่นคลอนมันมาถึงจุดที่ปูตินนี่แหละครับสามารถอ้างได้ว่า อาจต้องใช้อาวุธมหาปลัยหรือว่านิวเคลียร์นี่แหละครับรวมถึงไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธโอเลสนิกนะครับโจมตีศัตรูเป้าหมายของอาวุธมหาปลัยต่างๆของรัสเซียก็คือยูเครนซึ่งเป็นเป้าอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนที่สุดรวมถึงประเทศที่อยู่เบื้องหลังของยูเครนในการก่อวินาศกรรมโจมตีฐานทัพทางยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ของรัสเซีย ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็เชื่อว่าลำพังของยูเครนนี่แหละครับไม่น่าจะสามารถปฏิบัติการเช่นนี้ได้ที่มีผลกระทบต่อทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างใหญ่หลวงประเด็นประเทศที่อยู่เบื้องหลังนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่รัสเซียนั้นต้องสามารถแจกแจงออกมาได้พร้อมหลักฐานแสดงให้เห็นนะครับว่า แสดงให้เห็นนะครับว่าเวลานี้นี่นะครับปูตินนั้นเปรียบเสมือนเลือดเข้าตาเพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าผู้อยู่เบื้องหลังของยูเครนนั้นเป็นใครปูตินต้องแสดงความเข้มแข็งด้วยการตอบโต้ด้วยอาวุธมหาปลัยที่หนักหน่วงและรุนแรงซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับประเทศในยุโรปซึ่งจะเข้าทางยุโรปพอดีเพราะว่ามันทำให้นาโต้เนี่ยครับสามารถใช้มาตรการมาตราห้าของสนธิสัญญานาโต้ได้ในการดึงเอาสมาชิกกว่า สามสิบ ประเทศเข้าสู่สงครามกับรัสเซียเมื่อเป็นเช่นนี้นี่นะครับอเมริกาก็จะถูกลากเข้าสู่ความขัดแย้งด้านนิวเคลียร์กับรัสเซียโดยตรงความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกำลังขยายวงกลายเป็นสงครามใหญ่ในยุโรปและมีความเป็นไปได้ในการใช้อาวุธมหาปลัยเข้าห้ามหันกันโดยมีความเป็นไปได้ที่อเมริกานั้นจะถูกลากเข้าสู่สงครามด้วยเมื่อปูตินนั้นกำลังถูกบีบอย่างหนักเหมือนกัน ขณะเดียวกันความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดของยูเครนนั้นก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศที่มีการพัฒนาหวังพึ่งพาตัวเองโดยเฉพาะโดรนนี่แหละครับมันกำลังกลายเป็นผู้นำระดับโลกในเรื่องของการใช้ศักยภาพโดรนในการตอบโต้กองทัพขนาดใหญ่ของรัสเซียขณะเดียวกันมันก็มีรายงานนะครับว่ายูเครนนั้นประสบความสำเร็จในการพัฒนาโครงการขีปนาวุธในประเทศซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นใหม่ของยูเครนได้ผ่านการทดสอบการรบจริงในสนามรบจริงโดยยิงถล่มฐานบัญชาการของรัสเซียที่อยู่ห่างจากฐานยิงเกือบสามร้อยกิโลเมตรและเหตุการณ์ล่าสุดในการโจมตีฐานปล่อยขีปนาวุธISKANDERนี่เลยครับที่ภูมิภาคไบรอันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันไปทำลายฐานยิงระบบ ขีปนาวุธพิสัยใกล้ISKANDERนี่เลยครับพร้อมคลังกระสุนคลังอาวุธISKANDERและคลังกระสุนอื่นที่รัสเซียนี่เลยครับกำลังจะใช้ฐานที่ฐานทัพอากาศใกล้ๆฐานทัพอากาศที่ไบรอันนี่เลยครับโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนโดยเฉพาะที่ซูมีและกรุงเคียฟเพราะว่ามันอยู่ใกล้ชายแดนเพราะฉะนั้นการโจมตีที่อยู่ใกล้ชายแดนมากเท่าไหร่นี่แหละครับด้วยความเร็วของISKANDERที่อาจจะสูงถึงสิบมัคนี่แหละครับมันจึงยากต่อการป้องกันแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมา สองสาม วันนี่แหละครับ ISKANDER นั้นถูกระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตที่ได้รับการปรับปรุงอัปเกรดใหม่รวมถึงอาจจะเป็นแพทริออตที่ส่งมาจากอิสราเอลนี่แหละครับสามารถจัดการได้หมดแม้ISKANDER รุ่นใหม่ๆนั้นมันจะมีการอัปเกรดโดยการพัฒนานำนำทางด้วยความร้อนก่อนถึงเป้าหมายนี่แหละครับคล้ายๆพลุแฟร์ที่ยิงออกมาเพื่อทำให้ระบบป้องกันแพทริออตมันคลาดเคลื่อนในการโจมตีแต่ดูเหมือนว่าการอัปเกรดล่าสุดหรือว่าแพทริออตที่ส่งมาให้จากอิสราเอลล่าสุดนี่แหละครับมันจะสามารถแก้ปัญหาได้เพราะฉะนั้นการโจมตีของISKANDER ไม่กี่วันที่ผ่านมามันจึงมันจึงสามารถจัดการได้หมด ท่านผู้ฟังครับสำหรับโครงการขีปนาวุธพิสัยไกลอันนี้ของยูเครนนี่เลยครับโครงการนี้ยังเป็นความลับอยู่แต่จากข้อมูลที่มันเลื่อนไหลออกมาก่อนหน้านี้นี่เลยครับและการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ Open Source นี่เลยครับมันเห็นถึงความเกี่ยวข้องของโครงการด้วยพิสัยการโจมตีที่มันอาจจะมากถึงสามร้อยกิโลเมตรและด้วยหัวรบนิวเคลียร์ขนาดหนักนี่แหละครับมันทำให้ขีปนาวุธตัวนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในความสามารถของยูเครนในการโจมตีเป้าหมายที่มีอยู่ในแนวลึกด้านหลังของรัสเซียได้ซึ่งมันอาจไปลดศักยภาพในการทำสงครามระยะยาวของรัสเซียลงโดยเฉพาะในรัศมีสามร้อยกิโลเมตรนี่แหละครับมันจะไปจำกัดขีปนาวุธตัวธงอย่างเช่นISKANDER นี่แหละครับไม่ให้เข้ามาใกล้ๆชายแดนมากขึ้นอันตรายจากการยิงมันก็จะลดลงและลดการพึ่งพาของจรวด จี เอ็ม แอล อาร์ เอส ของทางฝั่งตะวันตกอีกด้วยขีปนาวุธชนิดนี้นี่นะครับมันมีขนาดใหญ่กว่าขีปนาวุธทางยุทธวิธี ATACMS จากที่ทางฝั่งอเมริกาจัดส่งให้ซึ่งปัจจุบันนั้นอเมริกาไม่ส่งมาให้แล้วนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือขีปนาวุธนั้นได้เรียนรู้การโจมตีอย่างแม่นยำด้วยขนาดหัวรบที่หนักถึงสี่ร้อยกิโลกรัมนี่นะครับมันทำให้ขีปนาวุธประเภทนี้อยู่ในระดับปฏิบัติการทางยุทธวิธีซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์ศูนย์บัญชาการและคลังกระสุนคลังอาวุธต่างๆและพร้อมขยายพิสัยทำการจากสามร้อยกิโลเมตรเป็นห้าร้อยกิโลเมตรโดยไม่ต้องใช้ข้อจำกัดเรื่องการส่งออกขีปนาวุธนานาชาตินี่แหละครับมาเป็นข้อจำกัดขณะที่ความยิ่งใหญ่ของความสำเร็จนั่นก็คือความแม่นยำของขีปนาวุธชนิดนี้ โดยมีรายงานนะครับว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี่นะครับมันมีแนวโน้มที่จะถูกยิงจากแท่นเคลื่อนที่เหมือนISKANDERของทางฝั่งรัสเซียซึ่งมันก็จะใช้ยิงจากห่างแนวหน้าประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรด้วยนะครับสามารถยิงเป้าหมายในด้านลึกเข้าไปได้ถึง สองร้อยสามสิบถึงสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรจากชายแดนนั่นหมายความว่า ยูเครนจะกำลังจะใช้ขีปนาวุธตัวใหม่นี่แหละครับ ตอบโต้กับขีปนาวุธISKANDERที่ทางฝั่งรัสเซียนำมาโจมตียูเครนอย่างหนักและถ้าเผื่อถึงถามถึงเรื่องความกังวลในเรื่องของระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่มีใช้งานอยู่นะเช่นอย่างเช่นระบบ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย เนี่ยนะครับตามรายงานระบุนะครับว่าระบบ เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย นั้นมีโอกาสโจมตีเป้าหมายที่เป็นขีปนาวุธนั้นได้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหากคุณยิงขีปนาวุธสองลูกพร้อมกันพวกมันก็จะยิงไม่โดนเป้าหมายนั่นก็คือประสิทธิภาพของระบบป้องกันรัสเซียสำหรับขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยครับมันจะมีน้ำหนักรวมกันอยู่ราวๆ สองถึงสาม ตันน้ำหนักหัวรบนะครับมันอาจจะมากกว่า ATACMS ของอเมริกาที่มีน้ำหนักหัวรบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมเท่านั้นเอง ขณะเดียวกันในบางช่วงนี่แหละครับขีปนาวุธมันอาจจะมีความเร็วเกือบเท่าความเร็วเสียงซึ่งทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียที่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอยู่แล้วมันก็จะยิ่งยากในการสกัดกั้นได้อีก เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย นั้นมีประสิทธิภาพในการต่อต้านขีปนาวุธล่อนไม่ใช่ขีปนาวุธวิถีโค้งหากต้องการโจมตีขีปนาวุธวิถีโค้งนี่แหละครับระบบสกัดกั้นของรัสเซียนั้นมันจะต้องมีการพัฒนามากกว่านี้แต่ดูเหมือนปัจจุบันนั้นรัสเซียยังไม่สามารถพัฒนาสำเร็จได้ แต่ผู้ฟังครับมันก็เลยทำให้มองเห็นเค้าลางของสงครามต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราจะได้เห็นศักยภาพของกองทัพยูเครนที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งทั้งงานข่าวกรองที่แม่นยำการแทรกซึมที่ไปทั่วประเทศรัสเซียแล้วในปัจจุบันรวมถึงการพัฒนาขีปนาวุธที่อาจไม่ต้องง้ออาวุธจากอเมริกาอีกต่อไปโดยเฉพาะ ATACMS นี่แหละครับที่อเมริกานั้นหยุดส่งให้ยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการพัฒนาขีปนาวุธนี่นะครับที่ยังไม่ระบุชื่อนี้นะครับมันจะกลายเป็นขีปนาวุธทางยุทธวิธีตัวใหม่แทน ATACMS เดิมของอเมริกาและยูเครนนี่แหละครับถ้าเผื่อผลิตเป็นจำนวนมากได้นี่แหละครับการโจมตีด้านลึกรัศมีสามร้อยกิโลเมตรนี่แหละครับจากชายแดนนั้นมันก็จะมีมากขึ้นท่ามกลางศักยภาพทุกอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นของรัสเซียนั้นมันกำลังลดลงสวนทางกับทางฝั่งของยูเครน
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ